ด้านอุปนิสัยใจคอ คุณแม่แหวนวรเชษฐ์เป็นคนอารมณ์ดีมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีอัธยาศัยดีมีน้ำใจ ฉันและอดทน วางตัวเหมาะสมจึงเป็นที่รักใคร่ของครอบครัวและก็หมู่บ้านชุมชน ประวัติการเจ็บป่วย และวาระสุดท้าย คุณแม่แหวนวรเชษฐ์ปกติท่านเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เคยเจ็บปวดแต่อย่างใด แต่เข้าสู่ปีที่ เข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณแม่แหวนเริ่มมีอาการเจ็บป่วยออดออดแอดแอดแต่ไม่มีอาการหนักหรือว่ารุนแรง จนถึงวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา คุณแม่แหวนจากไปด้วยอาการโรคไตวายเฉียบพลัน จากไปด้วยอาการอันสงบ อย่างความเศร้าโศกเสียใจให้แก่ลูกหลาน และญาติญาติเป็นอย่างยิ่ง สิริอายุ แปดสิบเอ็ด ปี อกุศลกรรมอันใดที่เป็นกรรมไม่ดี ซึ่งคุณแม่แหวนวรเชษฐ์ได้ล่วงเกินท่านทั้งหลาย เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ทั้งต่อหน้าและลับหลังก็ดี ทั้งเจตนาและไม่เจตนาก็ดี ขอท่านทั้งหลายได้โปรดอโหสิกรรม แก่คุณแม่แหวนวรเชษฐ์ด้วยเถิด กุศลกรรมอันใดที่เป็นคุณงามความดี ที่คุณแม่แหวนวรเชษฐ์ได้ทำไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ขอได้โปรดจงเป็นพลวปัจจัย อำนวยผลดลบันดาล ช่วยส่งดวงวิญญาณคุณแม่แหวนวรเชษฐ์ไปสู่สุคติในสัมปรายสัมปรายภพด้วยเถิด ขอเรียนเชิญท่านทั้งหลาย นั่งตามอัธยาศัย ตั้งใจสงบนิ่ง หนึ่งนาที เพื่อเป็นการไว้อาลัยและก็ส่งดวงวิญญาณคุณแม่แหวนวรเชษฐ์ไปสู่สุคติภพด้วยเถิดขอเรียนเชิญครับผม